สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ เราจะทำผัดกะเพรากุ้งสดกันในวันนี้ค่ะ วันนี้ยายไปเก็บพริกจินดาที่ปลูกไว้ที่บ้านนะ แล้วก็มาตำด้วยครกเนี่ยค่ะ ใส่เกลือไปเล็กน้อยค่ะ ส่วนกุ้งยายก็เก็บไว้ขั้นตอนการเก็บของยายที่เคยปล่อยคลิปไป เก็บโดยการตัดหนวดตัดหางเล็กน้อย แล้วก็ไปคลุกกับน้ำตาลทราย แล้วใส่ไปในช่องแข็ง อันนี้ก็เกือบเดือนแล้วค่ะ แต่ก็ยังสดยังสดไหมยังสด ดีมากๆทำ10ตัวคนละตัวกันกับคนที่บ้านนะคะ แล้วส่วนผักอันนี้วันนี้ยายใช้กะเพราขาว คือมีทั้งดอกอ่อนๆด้วย แล้วที่ขาดไม่ได้ ใบยี่หร่าแล้วก็ใบมะกรูดอ่อนๆ ต้นโน้นค่ะโน่นต้นโน้นไหมต้นตรงโน้นค่ะ นั่นค่ะ นี่ค่ะ นะ แล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมีฝาซอสฝาเขียว มีน้ำมันหอย มีน้ำตาลทรายเล็กน้อย เราใส่เกลือลงไปในนี้ละอ่ะเดี๋ยวเราก็ตั้งกระทะนะ ตั้งกระทะ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากค่ะนะไม่ต้องแรงมากปานกลางค่อนไปทางแรงแต่ไม่ต้องแรงจัดนะ เมื่อกี้ยายก็ตั้งไว้แล้วก็มีน้ำเล็กน้อย ใส่ไว้ไม่ให้มันไหม้ก็เหมือนเดิมยายก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะนี่มะพร้าว 100% พร้อมปรุง ใส่น้ำมันไปก็ไม่ต้องมากเท่าไหร่ แค่นี้พอค่ะนะ แค่นี้พอ ตอนนี้ก็ใส่พวกพริกจินดายายก็ใส่พริกจินดาแห้งไป3 เม็ดค่ะพริกจินดาสดไปเก็บจากต้นเมื่อกี้นะคะ ผัดให้หอมนะผัดให้หอม ตามร้านค้าบางทีก็ผัดกะเพราเนี่ยพริกที่เขาผัดมันไม่หอมอ่ะก็พอใส่ปุ๊บก็ใส่พวกเนื้อสัตว์ไปเลย ขั้นตอนตรงนั้นก็ยายว่าไม่โอเค อันนี้ก็เอาให้มันหอมหอมแทบจะสำลักเลยเนี่ยแทบจะกลิ่นฉุนนะ หอมแต่อย่าให้ไหม้นะคะตอนนี้เราก็ใส่กุ้งของเราไป10ตัวนะยายก็ใส่เครื่องปรุงซอสฝาเขียวลงไปไม่ต้องมากค่ะ เพราะตอนนี้เมื่อกี้ยายตำไปเนี่ยยายก็ใส่เกลือไปแล้วน้ำมันหอย น้ำตาลทรายยายใส่ขวดไว้ เล็กน้อย กระทะแบนๆมันก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ ยายว่านะ มันทั่วถึงดี ยายก็จะผัดที่น้ำไม่เยอะนะ น้ำขลุกขลิก กุ้งเนี่ยมันก็สุกไม่ยากนะ นะคะ ง่ายๆนะ เรามีวัตถุดิบภายในบ้านเยอะละ อย่างกุ้งนี่เราก็แช่ตามขั้นตอนที่ยายบอกเก็บสดไว้สดนานเลยเนี่ย ดีมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ <coughs> โทษค่ะ เห็นไหมสำลัก เดี๋ยวยายจะเหยาะน้ำไปนิดนึง เดี๋ยวยายจะใส่น้ำมันหอยอีกหน่อยแล้วกัน ไฟก็ปานกลางค่อนไปทางแรงอย่าแรงมากนะ นี่เราทำในครัวเรือนนะ แต่ถ้าเขาขายก็ทำแป๊บเดียวอะไฟอย่างแรงเลย เราเพิ่มอีกแรงนิดก็ได้ หอมแล้วค่ะ กุ้งนี่ถ้าสุกมากไปมันจะแข็งนะ เอาแค่นี้พอค่ะ ใส่สามเกลอของเราไปสามเกลอของยายตรงนี้ ยายเรียกสามเกลอ มีกะเพรา มียี่หร่า มีใบมะกรูดค่ะ หอม เยอะเห็นไหม เวลาเขาขายก็ใส่นิดเดียวเอง เราใส่เยอะเลย เราเน้นสมุนไพรค่ะ สมุนไพร หอมจังเลย นี่แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ค่ะ เราตักใส่จานเลยนะคะ นี่ข้าวของยายนะ10ตัวแบ่งกันคนละ5ตัว ได้แล้ว ปิดไฟเลย ปิดไฟเลย จัดใส่จานค่ะ ไว้ข้างๆ3ตัวแล้วนะ4ตัว ห้าตัว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะบีบมีหั่นมะนาวไปนิดนึง แล้วก็น้ำปลาพริกไว้ข้างๆ ก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อาหารง่ายๆ กับข้าวง่ายๆ อร่อย เน้นสุขภาพ เผ็ดไม่เผ็ดอย่างไร หวานอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวท่านค่ะ ของเราไม่เน้นหวานนะ เน้นค่อนข้างเผ็ด แล้วก็สมุนไพรสามเกลอตัวนี้ที่ยายเรียกเนี่ย จัดเต็มเลย มื้อเช้าอร่อยนะ ทานด้วยกันค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ โชคดีในทุกๆ เรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ